Swordsman of Thailand. Sir, you have the floor.
Mister Chairman, Excellency, ladies and gentlemen, first of all, I would like to express my appreciation to Ambassador Philip Johnson of Ghana for chairing the sixty-seventh C N D session. On behalf of the Royal Thai Government, it is my great honor to attend the session today. From here on, I will continue my speech in Thai. I kindly ask for your understanding. ท่านประธานที่เคารพ ประเทศไทยมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายพื้นฐาน ตามพันธกรณี ภายใต้อนุสัญญา ควบคุมยาเสพติดระหว่างประเทศ ทั้งสามฉบับ ตามปฏิญญารัฐมนตรี คศ สองพันสิบเก้า และเอกสารผลลัพธ์การประชุมสมัชชาสหประชาชาติ สมัยพิเศษ ว่าด้วยปัญหายาเสพติดโลก คศ สองพันสิบหก เพื่อให้เป็นไปตามหลักการดังกล่าว ประเทศไทยได้ดำเนินการปฏิรูปกฎหมายในห้วงเวลาไม่นานนี้ หรือได้มีประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ ปีคศ สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อไปเป็นตามแนวทางหลักสาธารณสุขนำ และจัดการสถานการณ์ยาเสพติดในประเทศให้ดีขึ้น ท่านประธานที่เคารพ ท่านสุภาพบุรุษ ท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ประเทศไทยภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน ได้ร่วมกับประชาชนทุกภาคส่วน เพื่อดำเนินการปราบปรามผู้มีอิทธิพล และยาเสพติดให้หมดไปจากสังคมไทย โดยยึดหลักเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย สนับสนุนให้ผู้เสพเข้ารับการบำบัดอย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึง เพื่อเพิ่มจำนวนทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพให้กลับมาสู่สังคม และพัฒนาความสามารถให้เข้าสู่ภาคแรงงาน ส่วนผู้ผลิตผู้ค้า หรือผู้ที่ต้องรับโทษตามกระบวนการยุติธรรม ได้ใช้มาตรการปราบปราม ทางกฎหมายอย่างจริงจัง รวมถึงการยึดทรัพย์หรือการฟอกเงิน เพื่อตัดวงจรการค้ายาเสพติด พร้อมดำเนินการเจรจาทางการทูตกับประเทศตามแนวชายแดน เพื่อควบคุมการลักลอบนำยาเสพติดเข้าประเทศไทย และดึงประชาชนออกจากวงจรค้ายาเสพติดอย่างถาวร นอกจากนี้รัฐบาลไทยจะดำเนินการที่อิงหลักวิชาการ เพื่อให้สามารถใช้กัญชาเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะการแพทย์ การรักษาและการวิจัยเท่านั้น โดยยืนยันว่าจะมีมาตรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันการใช้กัญชาเพื่อวัตถุประสงค์สันทนาการ ท่านประธานที่เคารพ ในระดับภูมิภาค ประเทศไทยมีบทบาทอย่างเข้มแข็ง ในการเสริมสร้างความร่วมมือภายใต้ปฏิบัติการแม่น้ำโขงปลอดภัย รวมกับสมาชิก รวมกับประเทศสมาชิกอื่นอีกห้าประเทศ ร่วมมือภายใต้กรอบบันทึกความเข้าใจเจ็ดฝ่าย ว่าด้วยการควบคุมยาเสพติด อนุภูมิภาค ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ร่วมกับประเทศในอนุภูมิภาคกลุ่มแม่น้ำโขง และสำนักงานยาเสพติดและอาชญากรรมสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น โอ ซี ดี เพื่อร่วมมือภายใต้ศูนย์ความร่วมมือต่อต้านยาเสพติดอาเซียน เพื่อการแก้ปัญหายาเสพติดในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำและในภูมิภาคอย่างมีประสิทธิผลอย่างยิ่ง ผมขอแสดงความชื่นชมบทบาทของ ยู เอ็น โอ ดี ซี ที่ได้สนับสนุนและมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง